น้องฟิวนะคะมันเป็นคนส่งพัสดุ
เหรอ
เด็กจิ๋วด้วย
เด็กจิ๋วด้วย ชุดเท่จังเลยอะน้องฟิว
อยากส่งนานแล้ว
อยากส่งนานแล้วเหรอ สนุกแน่เลยใช่ไหม
ต้องวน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 
ค่ะเรียกว่า Hi
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รับส่งพัสดุนะคะ วันนี้ทุกคนจะทำหน้าที่ส่งพัสดุและรับพัสดุนะคะ รู้ไหมว่าสองหน้าที่นี้ทำเกี่ยวกับอาชีพอะไร
ส่งของ
ส่งของอาชีพอะไรคะ ส่งของรับของ
รับของไปส่ง
ใช่อาชีพอะไรอาชีพอะไร บุรุษอะไรบุรุษอะไร เก่งมากค่ะบุรุษไปรษณีย์นะคะ วันนี้คุณผู้หญิงทั้ง3ท่านนะคะ จะทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์กันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เราจะมีของทั้งหมดอยู่3กล่องนะคะ ที่ต้องไปส่งกัน แต่ละกล่องนะคะก็จะมีทั้งหมด3สถานที่ ในแฟ้มนี้บอกอะไรบ้าง บอกสถานที่ที่เราต้องไปส่งของนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่1ที่2และที่ 3ใช่ไหมคะ
ที่ 3
ไปที่ไหนเอ่ย
เมืองไทยประกันชีวิต
ประกันชีวิต ใช่ แล้วตรงนี้ทำอะไรรู้ไหม
ให้เขาเซ็น
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ช่องนี้นะคะก็จะให้ ผู้รับของเป็นคนเซ็นนะคะ
แปลว่าได้รับของแล้ว
ใช่ เก่งมากค่ะ แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าสถานที่อยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถดูตรงนี้ได้ ตรงนี้คือแผนที่นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เข้ามาใกล้ๆค่ะ เห็นไหม ค่ะ จุดกากบาทสีดำนะคะ เป็นจุด
คือที่
ที่เราอยู่ตรงนี้คือออฟฟิศของเรานะคะ
อยู่ใกล้ๆต้องเลี้ยวฝั่งนี้
เก่งมากค่ะ
อ้าว
ไปฝั่งนี้เลยค่ะ
น้องฟิวไปไหนคะ
ไปที่ธนาคารประกันอะไรนะประกันชีวิตประกันไทยประกันชีวิต
รอนี่แหละ เหรอ
ใช่แต่หนูไม่รู้นะแม่ ค่อยๆไป ไทยประกันชีวิตออกเอ้ยไม่ใช่ไปแรก
อยู่ตรงไหนลูก
ออกเสร็จปุ๊บเดินอ้อมจากซอยออกมา แล้วก็ตรง อย่าดูซอยหรอก เลี้ยวในนี้
ใช่เหรอเมืองไทยประกันชีวิตตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ หนูคิดว่าหนูจำได้หนูเคยมาต้องตรง
ถาม ถามพี่เขาก็ได้เนี่ยถ้าหลงเนี่ยถามพี่เขาแล้ว
เมืองไทยประกันชีวิตอยู่ไหนคะ
เดินตรงไปแล้วขวาเลยค่ะ
บอกแล้ว
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เมืองไทยประกันชีวิตเหรอ
ค่ะ
เอ้าล่วงแล้วล่วงแล้วของล่วงแล้ว
นี่ไม่ใช่ใช่ปะไม่ใช่
ใช่นี่ไงเมืองไทยประกันชีวิต
อุ้ยอีกแล้ว
อ้าวทักทายพี่เขาก่อนแล้ว
ใช่ พวกเรามาจากศูนย์รับส่งพัสดุเรามาส่งพัสดุตามเวลาแล้วค่ะ เซ็นด้วยค่ะ เข้าเลยนะ เข้าเลยนะ
See you ค่ะ
See you ได้แล้วค่ะหนึ่งพัสดุ พัสดุที่สอง ไปที่ อะไรอ่ะไม่รู้
เซเว่น
ใช่เซเว่นเซเว่นอุ้ยเซเว่นเพิ่งผ่านเมื่อกี้เองอ่ะ หนูจำได้อยู่ทางไหนไม่ต้องดูเลย
เหลืออีกกี่ที่ครับถึงจะเสร็จ
เหลืออีกสองที่เรากำลังจะไปเซเว่นอยู่ค่ะ ต้องเอาของไปส่งอยากรู้จังเลยของข้างในจะมีหรือเปล่า พัสดุมาส่งค่ะ ค่ะ พวกเรามาจากศูนย์รับส่งพัสดุเรามาส่งพัสดุตามเวลาแล้วค่ะ
ค่ะกล่องไหนเอ่ยอ้าวปีเตอร์อย่าเพิ่งไปมืด
กล่องนี้
อันนี้แหละ เอาของให้พี่ก่อนแล้ว
เสร็จแล้ว เซเว่นอีเลเว่นตึงวิทำไมกล่องเบาๆ
ขอบคุณค่ะ See you ค่ะ See you
เราเปิดดูอันต่อไปไปไหน
ไปไร่มะเขือเทศค่ะน้องฟิวเพิ่งผ่านมาเลย
ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
อยู่ไหน
ทางนี้แหละถูกแล้วมันอยู่ใกล้ๆเซเว่น
ใช่
ใส่มะเขือเทศโรสอะ พัสดุมาส่งค่ะ ค่ะ
ไปค่ะ
พวกเรามาจากศูนย์รับส่งพัสดุเรามาส่งพัสดุตามเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ ขอพัสดุด้วยค่ะ
กล่องใหญ่มากโอ้ย เซ็นด้วยค่ะ
เอามาเลยค่ะ
มะเขือเทศสุดยอดเลย
อ่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปที่คุณเหลียนะคะ See you ค่ะ See you.
See you ปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ไปที่เดิม แต่หลงทางแล้วว่าจะไม่ได้
สนุกไหมวันนี้ ต้องอย่างเดียวเลยสนุกไหมวันนี้
สนุกมาก มีเงินให้ไปหลายที่เลย อู้ระบายสียังไม่ได้ทำเลย หลายใหญ่ที่เลยที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ
หรอ
มองนี้เยอะแยะมากอยากว่าหลังน้องฟิวจะมาเล่นใหม่
แล้วเดี๋ยวเสร็จนี้แล้วพอนะเดี๋ยวไปทานข้าวแล้วนะ
ทานข้าวกับน้องพี่หมอ เย้ อุ้ย อ๋อใช่ อยากเป็นนักข่าว ว้าย
รถเบรกก่อน
See you เก่งมากเลยค่ะ
ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะว่าครบไหม อันแรกเลย A A เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ อันที่สอง เก่งมากเลย อันที่สามโอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ในนาม <laughs> ฟูเรียเซอร์วิสนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณผู้หญิงที่มาร่วมทำกิจกรรมกับเราในวันนี้ หวังว่าคุณจะกลับมาร่วมทำกิจกรรมกับเราในโอกาสหน้านะคะ ก่อนจากกัน say see you ค่ะ see you เก่งมากเลยค่ะตรงนี้เต็งหน่อย
See you.
โอเคค่ะถอดชุดออกได้แล้วค่ะ
ได้กี่กิโล
ได้8กิโลค่ะ
แบบที่สุด
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
พอได้ตังค์ปุ๊บแล้วเราจะไปแลกอะไรได้บ้าง
ถ้าได้ตังค์ปุ๊บนะคะ เราสามารถไปซื้อของที่พารากอนช็อปตรงนั้นได้ ข้างๆกับโฮย่าค่ะ
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
พารากอนช็อป
ขอบคุณพี่ยังขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
น้องฟิวนะคะส่งของเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย